สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้มีรถยนต์มานำเสนอ FC แล้วครับ คันนี้เป็น อัลติส เครื่อง 1.8 ตัว E เกียร์ออโต้ปี 07 นะครับ เป็นเกียร์ขั้นบันไดหรือเกียร์หยัก เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันนะครับ นี่ครับ รอบคันรถ ก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งาน คันนี้ได้แม็กขอบ 17 สวยๆเลยครับ รถไม่เคยติดแก๊ส รถได้บาง สีสันนี่อาจจะมีริ้วรอยนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ดูนะครับ เนี่ย 1.8 ตัว E ภายในห้องเก็บของดูนะครับ นี่ตะเข็บเดิมโรงงาน ซ้ายขวาเลยนะครับนี่มียางอะไหล่ มีเครื่องมือให้ ไม่เคยติดแก๊สดูนะครับ สีสันยังถือว่าสวยงามตีไปสัก 80% นะครับ จะมีแก้มหน้าฝั่งนี้ จะมีรอยเก็บสีมามันจะมองเห็นอะมองออกแต่ไม่รู้ข้างในนี้ ในคลิปนี้จะดูออกหรือเปล่า คือตรงนี้มันจะเข้มๆหน่อย แล้วตรงนี้มันจะสีมันจะอ่อนๆ มันจะมองเห็นตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แต่รถบางๆนะครับ นี่ครับ ในนี้ภายในเป็นเบาะหนังโรงงานนะครับ มีริ้วรอยบ้าง ตามการใช้งาน ริ้วรอยคือรอยแตกอะไรเงี้ยครับ นี่ครับ มีม่านนี่เห็นไหมครับ สวิตช์กระจกไฟฟ้า เป็นลายไม้ทั้งหมด นี่นะครับ นี่ข้างหน้า เกียร์หยัก มีแอร์แบ็ก ที่พวงมาลัยมีโหมดปรับวิทยุได้นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า เห็นไหมครับ นี่เห็นภาพกว้างๆวิทยุเดิมโรงงาน นี่นะครับ ไฟส่องสว่างข้างหน้า ไฟส่องสว่างข้างใน ดูนะครับเบาะคู่หน้ามีริ้วรอยหน่อยนะครับอันนี้รายงานกันเห็นเลยนะครับ มีริ้วรอยเบาะคู่หน้ามีริ้วรอย คันนี้เป็นปี 07 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 กิโลนะครับคันนี้ ไม่เคยติดแก๊ส นี่นะครับ นี่ไฟ ที่แผงประตูยังใช้งานได้อยู่นะครับ ดูนะครับ สตาร์ทติดแล้วครับ นี่เห็นเลขไมล์ไหมครับ เลขไมล์อยู่ 200,000 กิโลนะครับ ตอนนี้ไปดูห้องเครื่อง เครื่องยนต์เดินเรียบไม่ไอไม่ควันนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน เครื่องเกียร์ปกติ แอร์เย็นช่วงล่างไม่ดัง นี่ ABS มีสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์ สติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่นี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ของเก่ามันไม่เก็บไฟแล้วครับ นี่ดูหัวซุ้มโช้ค อันนี้ปี เห็นไหมครับปี07ปี07แท้ นี่หัวซุ้มโช้ค ท่านใดอยาก ได้มาไว้ใช้งาน กับสภาพนี้ละ ถ้ารับได้ก็มาดูรถได้นะครับรถอยู่ที่สระบุรีนะครับ รถอยู่ที่สระบุรี คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 88,000 บาทนะครับ 1.8E ออโต้ไม่เคยติดแก๊ส ปี 07 ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ รถอยู่ที่สระบุรีครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ยังไง สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ